ปีใหม่ โปรของขวัญปีใหม่ สนใจทักบ้านเขียวก่อนเดี๋ยวเล่าต่อถ้าเข้าไปสั่งเดี๋ยวเล่าต่อเร็วๆ เดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเล่าต่อเลย อ่ะถ้าสนใจโปรปีใหม่นะเก้าเก้าเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟังไม่ผิดลดให้เกือบห้าร้อยบาทลดให้ห้าร้อยบาทวิตซีสามถุงเก้าสิบสองก็เก้าเก้าเก้า ทักบ้านเขียวที่ปักหมุด เดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเล่าต่อแต่ว่าเออสั่งแล้วเล่าเถอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขายของก่อนตัดเข้าโฆษณาก่อนขายยาก่อน กาแฟสามกล่องก็เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้าจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็เก้าเก้าเก้าเอาไปสามกล่องเป็นโปรของขวัญปีใหม่ ไม่ต้องถามว่าทำไมลดได้เยอะให้เยอะเพราะเป็นโปรปีใหม่เหมือนคุณได้กินกาแฟฟรีหนึ่งกล่อง เก้าเก้าเก้าไม่ต้องกลับรถกลับอะไรเดี๋ยวเล่าต่อ รู้ๆหล่อนชอบมาฟังเรื่องอะไรแบบนี้กันเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยชอบกันจัง ชอบแต่ตอนนี้ขอก่อนทักบ้านเขียวที่ปักหมุดเลยไปซื้อโปรเก้าเก้าเก้า มีคนบอกว่ากำลังซึ้งเลย ไปเก้าเก้าเก้า ขอโปรเก้าเก้าเก้าหน่อย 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 ขอโปรเก้าเก้าเก้าหน่อยจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เหลือเก้าเก้าเก้าส่งฟรีเหมือนเดิมเอากาแฟไปเลยสามกล่องเป็นของขวัญปีใหม่จากดิฉันแพรรี่ไพรวัลย์ เป็นโปรปีใหม่นะคะเป็นโปรของขวัญปีใหม่ วิตซีเก้าสิบถุงวิวิตซีสามถุงเก้าสิบซองก็เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้าเหมือนกันไป ทักบ้านเขียวที่ปักหมุดตอนนี้เลยเป็นโปรปีใหม่ สั่งก่อนได้ก่อนได้กินก่อนทักบ้านเขียวที่ปักหมุดเลยแล้วบอกแอดมินว่าสนใจโปรปีใหม่ค่ะสนใจโปรปีใหม่ คุณจะซื้อ ใช่ค่ะเงินซื้อความรักไม่ได้แต่เงินซื้อวิตซีกูต้ากินได้ค่ะ เงินซื้อความรักไม่ได้แต่เงินซื้อวิตซีกูต้าได้เงินซื้อความรักไม่ได้แต่เงินซื้อกาแฟแพรรี่ได้ จบไปบ้านเขียวขอคนละหนึ่งออเดอร์ไปเก้าเก้าเก้าโปรปีใหม่นะ ทุกคนเป็นโปรปีใหม่นะคะเป็นโปรปีใหม่ เป็นโปรปีใหม่รีบสั่งเลยทักบ้านเขียวที่ปักหมุดตอนนี้เลยเก้าเก้าเก้านะลดให้เกือบห้าร้อยนะคะเป็นเป็นปีใหม่ราคาดีเวอร์เวอร์ดีแบบนี้ไม่มีอีกแล้วเอากาแฟไปสามกล่องแบบนี้เลยสี่สิบห้าซองกาแฟสาม สามกล่องแบบนี้เลยสี่สิบห้าซอง กาแฟเพื่อสุขภาพไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะถามอะไรคะตามอะไรคะ ไม่เข้าใจไปเลยค่ะทุกคนโปรโปรปีใหม่เก้าเก้าเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้คนไปสั่งก่อนขอคนละหนึ่งออเดอร์ไป โปรเก้าเก้าเก้าปีใหม่ ซื้อแล้วแถมลายเซ็นซื้อแล้วเหรอ พี่ซื้อแล้วเหรอ กาแฟขายดีมากนะคะโปรสามกล่องเนี่ยขายโคตรดีเลย นะคะรีบไปสั่งก่อนที่มันจะหมดก่อนหมดหมดแล้วดิฉันก็ไม่ได้ขายแล้วนะบอกก่อนต้องรอผลิตของอีกอะไรอีกก็หมดแล้วนะเราอาจจะได้หยุดขายก่อนปีใหม่ก็ได้นะเพราะขายดีมากโปรเก้าเก้าเก้าเนี่ย จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ฟังไม่ผิดนะคะเหลือแค่เก้าเก้าเก้า เป็นโปรของขวัญปีใหม่ นะคะสนใจทักบ้านเขียวที่ปักหมุดเลย สนใจทักบ้านเขียวที่ปักหมุดตอนนี้เลยค่ะแล้วเข้าไปสั่งได้เลยบอกแอดมินว่าขอโปรปีใหม่เก้าเก้าเก้าเอากาแฟไปสามกล่องกับวิตซีสามถุงเลย ไปเดี๋ยวเดี๋ยวปักหมุดให้ อืม จริงเหรอนางพูดเหรอ ว่าเกือบสักตาแล้วดีดีที่เจอพี่แพรรี่ก่อนจริงเหรอ น้ำตาไหลฮะ จะร้องไห้ <laughs> ไปทุกคน ไปทุกคนไปทุกคน ไปทุกคนเอาแล้วทำไมถึงถึงบอกว่าเจอดิฉันก่อนนะเป็นเพราะอะไร แล้วก็เลยจะไม่สักแล้วเงี้ยเหรอเจอดิฉันนะ ไปค่ะทุกคนไปค่ะ ไปเก้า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  อยากมีอาจมีไอเลยนะ <laughs> เออพูดดีเนาะซึ้งเนาะ ซึ้งเนาะ พี่บอกลูกให้พูดหน่อย ไม่สั่งโปรหรือยังเก้าเก้าเก้าเนี่ยเข้าไปสั่งยัง เข้าไปสั่งหรือยังปักหมุดแล้วไปโปรปีใหม่เก้าเก้าเก้า ไป อยากฟังต่อรีบสั่งกาแฟเออไปเดี๋ยวมาพูดแบบโมเมนต์แบบหวานๆขอหนึ่งโปรก่อนเก้าเก้าเก้า อืมนางบอกอยากหน้าเข้มๆตึงๆ กาแฟคนมีอายุทานได้ไหมทานได้ค่ะพี่ออนที่พี่สั่งไปทานได้เลยหรือเอาวิตซีไหม เอาวิตซีไหม วิตซี วิตซีสามถุงเก้าสิบซองก็เก้าเก้าเก้า โปรเก้าเก้าเก้านะคะจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เหลือเก้าเก้าเก้านะคะวิตซีสามถุงเก้าสิบซองก็เก้าเก้าเก้าเป็นโปรปีใหม่นะคะโปรปีใหม่ว่าจะเอาเพิ่มอีกห้าโปรหูพี่ออนสั่งเยอะมาก สั่งไปห้าโปรแล้วพี่ออน ถ้าพี่ออนสั่งเดี๋ยวหนูแถมกาแฟให้กล่องนึงเลยอะถ้าพี่เอากาแฟอีกห้าโปรหนูแถมให้กาแฟให้อีกหนึ่งกล่องแล้วเดี๋ยวหนูบอกลูกน้อง ลูกน้องดูอยู่แหละเนี่ยเดี๋ยวหนูบอกว่าหนูแถมกาแฟให้กล่องนึง ถ้าพี่เอาอีกห้า เอาไปเลยห้านี่ก็ได้ สามห้าสิบห้าสิบห้ากล่องแล้วนะหนูแถมให้อีกกล่องนึงเป็นสิบหก เดี๋ยวหนูบอกเดี๋ยวหนูบอกลูกน้องไว้ให้ อันนี้ก็เก้าเก้าเก้านะสามกล่องจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เหลือ เก้าเก้าเก้า ส่งฟรีด้วย เป็นโปรปีใหม่นะคะ จัดให้เป็นโปรปีใหม่เฉพาะปีใหม่เท่านั้นนะคะ เข้าไปสั่งเลย โปร เก้าเก้าเก้า ค่ะ เออ วี ไอ พี สุดๆเลย ทักบ้านเขียวที่ปักหมุดเลยค่ะ ทักบ้านเขียวที่ปักหมุดเลย ทักบ้านเขียวตอนนี้ที่ปักหมุดเลย เออ เขาเอาวิซีเพิ่มห้าโปรได้ค่ะ วิซีเพิ่มก็ได้ จะเอาวิซีหรือกูต้าได้หมดเลย แล้วแต่พี่เลย แล้วแต่พี่เลย จะเอาโปรวิซีหรือโปรกาแฟก็ได้ได้หมดเลย เดี๋ยวหนูอันนี้ให้ค่ะ ปักหมุดแล้วเข้าไม่ได้เหรอ ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ เข้าได้ไหม ทุกคนเข้าบ้านเขียวได้ไหม เดี๋ยวปักหมุดให้อ่ะ ปักหมุดให้ เดี๋ยวเดี๋ยวทักไม่ได้เหรอ ทักได้ไหมอ่ะ ทักบ้านเขียวนะคะ มีแอดนำหน้านะคะ พี่กดแอดด้วยนะ อันเนี้ยกาแฟสามกล่องเก้าเก้าเก้าจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าเก้าเก้า นี่มีคนบอกเข้าได้ เข้าไม่ได้อ่ะ ได้ไม่ได้อ่ะ ทะเลาะกันแล้ว สรุป สรุปลูกค้าในในในไลน์ทะเลาะกันแล้ว เก้าเก้าเก้า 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 กดเลยค่ะ กดเลย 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 เก้าเก้าเก้า กดเลย เก้าเก้าเก้า อีก้อยมึงไม่ต้องมาเสือกอะไรกับฟันกับเหงือกกับอะไรกูนะ กูยังไม่ไปขอเดี๋ยวกูขอดูเหงือกแม่มึงบ้างอย่างเงี้ยมึงจะว่าไง ไม่ต้องมายุ่งกับเหงือกกับฟันกู อืมแต่ละแน่ ไปเก้าเก้าเก้ามันบอกว่าแพรรี่เหงือกหนาจังเลย อืม แต่ละแน่ไม่ใช่ที่ กูยังไม่ไปยุ่งกับฟันกับหน้ามึงเลย มึงนี่ไม่ตื่นอีกแล้ว ไป <laughs> ก็ดูมันมามันบอกว่าดิฉันเหงือกหนา มันบอกว่า มันบอกว่าดิฉันเหงือกหนา เดี๋ยวเอาลงหลุมเลย เดี๋ยวกูเอามึงลงหลุมเลย มึงนี่ต้องเข้าหลุม มึงนี่ไม่ค่อยจะตื่นกัน ไปโปรเก้าเก้าเก้าไม่เอาเหรอ พี่ไปสั่งโปรเก้าเก้าเก้าหน่อย เออ เออเออเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมากันแล้วมากันแล้ว มากันแล้วมาแล้วตามไปแล้วเร็ว อยากฟังเรื่องลีโอต่อหรือเปล่าเนี่ย ขอสิบขอสิบบ้านอะ ขอสิบบ้านไม่เหมือนอีก้อยอีก้อยนี่มาวุ่นอยู่กับเรื่องเหงือกเรื่องฟันอยู่เนี่ยสั่งก็ไม่สั่ง อีก้อยอะมันสั่งก็ไม่สั่งนะมันมาบอกว่าเหงือกหนาเกินไป เอามึงลงหลุมไปแล้ว ช่วยสั่งไม่สั่งมาวุ่นวายกับเหงือกกับฟันกูอยู่ได้ เนี่ยคนเขาสั่งเยอะเขาไม่พูดมากโปรเก้าเก้าเก้าไป โปรเก้าเก้าเก้าไปไปไป โปรเก้าเก้าเก้าไปเลยไปเลย อืมเจ๊ก้อยบอกขอโทษ <laughs> มาหุ้นกับเหงือกกับฟันอยู่ได้เออกาแฟกาแฟไม่สั่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสั่งเยอะเดี๋ยวหนูให้ไม่เป็นไรขายเอาสังคม ขายเอาสังคมไปแล้วค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกบอกลูกน้องเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อน ของพี่ออนที่เขาสั่งไป สิบออเดอร์ แถมให้เขาด้วยนะ แถมวิตซีไปให้เขาอีกหนึ่งถุง จัดการแล้วค่ะ บอกลูกน้องแล้วค่ะ รถพังอีกแล้วเหรอคะ อืม ที่รัก เนี่ย พูดกับแฟนทุกคำนะ ที่รักทุกคำนะ บอกให้เนี่ย เห็นไหม ที่รัก เห็นไหม คุยกับแฟนน่ะ ที่รักทุกคำ โอ้ แฟนฉันฉันรักนะ ฉันคุยกับแฟนน่ะ ฉันพูดคำว่าที่รักทุกคำ อืม ห้าทุ่มครึ่งและสรุปไม่ได้เล่า เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ สนใจทักแชทนะคะ อืม น่าจะเป็นอะไรไม่รู้เห็นวินมอเตอร์ไซค์ซ่อมให้อยู่ และนางก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไรส่งแต่รูปมา อืม ก็รถดีๆเอาไปเบิ้ลไงวันนั้นไง ที่เขาประกวดที่วิทยาลัยไง วัยรุ่นไง แล้วไปเบิ้ล ไปเบิ้ลแล้วก็มัน มัน มันบิดเกินกำลังไง มันบิดเกินกำลังไง เครื่องมันก็พัง ก็เลยบอกว่าใช้แบบ ใช้ปกติแบบคนทั่วไปเขาไม่ได้หรือไง ดิฉันก็ถาม มันก็พังหมด พังแล้วมันก็ ใช่ ซื้อรถมาแล้วก็แต่ง แต่งแล้วก็ซ่อม ซ่อมแล้วก็แต่ง แต่งแล้วก็ซ่อมวนไป ซ่อมจนมันพังแล้วมันแต่งไม่ได้อะ เข้าใจไหม มันจะเป็นประมาณนั้นนะ เออ ซ่อมเพื่อที่สุดท้ายแล้วมัน เอาจนมันซ่อมไม่ได้แล้ว แล้วก็ขายเศษเหล็ก <laughs> แล้วสุดท้ายก็ทำไง ขายเศษเหล็ก ขายเศษเหล็ก <laughs> โอ้ย จริงใช่ สุดท้ายก็พังจนซ่อมไม่ได้แล้วก็ซื้อใหม่จริงๆ จริงๆเลย อย่าเถียงดิฉันเลย ถึงดิฉันจะ ถึงดิฉันจะบวชมานานดิฉันก็ ก็รู้ อืม จะรู้ วัยรุ่นวัยใจอ่ะ นั่นแหละ เออแต่ก็เข้าใจ เดี๋ยวนางก็โตแล้ว เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อืม อีก้อยคนไหนเดี๋ยวจะเอามันลงหลุมคนไหนอ่ะมันคือคนไหนอ่ะ คือคนไหนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอามันลงหลุมอีคนไหนมันคือคนไหน เออเข้าใจแต่เข้าใจ feel ไงอยู่กับเพื่อนรถไม่แรงเพื่อนล้อถูกต้องเลย อันนี้เข้าใจเราถึงเข้าใจไงเราถึงเข้าใจไวไงคือเขาอยู่กับเพื่อนแก๊งเพื่อนแล้วเพื่อนเขาอะ แต่งรถและถ้าเขาไม่แต่งรถเขาธรรมดา บิดสู้ไม่ได้หรือว่า ไม่แรงอะไรเงี้ยโดนเพื่อนล้อ feel โดนเพื่อนล้อก็ไม่อยากโดนเพื่อนล้อก็พยายามจะแต่งให้เหมือนเพื่อน เข้าใจ แต่ แต่ถ้าเขาโตขึ้น แต่ถ้าเขาโตขึ้นเดี๋ยวบล็อกมันเองรู้แล้วรู้แล้วว่าแอคเนี่ย แต่ถ้าเขาโตขึ้น เขาโตขึ้นนะเขาโตขึ้นเขาเปลี่ยนสังคม เขาเปลี่ยนสังคมนะเขาโตเป็นวัยที่ เพื่อนแต่ลีโออ่ะ แต่ลีโออ่ะนางเป็นคนที่คิดเป็นนะ นางเป็นคนที่คิดเป็น ล่าสุดเขาบอกว่าเขาอยากได้รองเท้ารองเท้าติ๊กถูกดิฉันก็อะไรวะ รองเท้าติ๊กถูก รองเท้าขีดถูกหรืออะไรสักอย่างของนางนั่นแหละ เราก็นึกว่าไงว่า รองเท้าอะไรวะ รองเท้าที่มันมีเครื่องหมายถูกอ่ะพี่ เออเออ เราก็ว่ากูงงกับมึงตั้งแต่มึงจะไปกิน มึงจะไปกินร้านไดโนเสาร์แหละกูยังไม่หายงงกับร้านไดโนเสาร์อันนี้มึงยังจะมารองเท้าที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกอีก อืม ถามว่า แล้วฉันก็ถามว่า เอ้าแล้วเธอไปเห็นมาจากไหนอ่ะ ก็เห็นจากไอ้แว่นมันใส่อ่ะ ผมอยากแต่งตัวแบบไอ้แว่นบ้าง ผมว่ามันเท่ดีนะแต่ผมว่าผมว่าแต่งแบบเขาไม่ได้หรอกผมไม่มีตังค์นางก็พูดงี้น่าน่าสงสารนะ บอกว่าผมผมก็อยากแต่งนะแบบนั้นนะผมก็รู้นะว่าแต่งแบบนั้นน่ะมันดูดีแต่ว่าผมไม่มีตังค์ ผมไม่มีตังค์เขาบอกว่าผมไม่มีตังค์ อืมผมอยากได้รองเท้าที่มันติ๊กถูกอ่ะ กูก็งงตั้งนานอะไรวะรองเท้าติ๊กถูก อ๋อ อืม ไนกี้ ใช่จะให้นางช่วยขายของถูกต้อง ดิฉันไม่ให้อะไรฟรีๆนะบอกเลย ดิฉันไม่ให้อะไรฟรีๆ ถ้าอยากได้ของอะไรที่มันเรารู้สึกว่ามันเป็นของที่มันไม่ควรได้ง่ายๆอ่ะ เช่นเสื้อผ้า รองเท้า นาฬิกาหรือว่าอะไรเงี้ยให้ช่วยทำงานก่อนแล้วถ้าให้เขาช่วยทำงานเขาทำได้จริงนะ เหมือนวันนั้นน่ะขายกาแฟกับเขาวันแรกอ่ะเขาขายกาแฟให้ดิฉันได้ตั้งห้าร้อยกล่องนะ ถ้าดิฉันไม่ได้ไปนั่งไลฟ์กับเขาอะได้ไม่ถึงหรอก ขายวิซีให้ได้ตั้งร้อยกว่าถุง ถ้าดิฉันไม่ได้ไปนั่งขายกับนางอะเห็นนางแบบไลฟ์เล่นๆแบบไม่เห็นแบบไลฟ์บ้างเล่นบ้างวันนั้นน่ะ แต่ว่าเขาช่วยขายได้ตั้ง เป็นห้าร้อยกว่าถุงนะ ห้าร้อยกล่องนะกาแฟค่ะห้าร้อยกล่องนะ ช่วยได้เพราะว่าคนเขาเอ็นดูไง คนเขาเอ็นดูนางที่นางเป็นเด็กน่ารักน่ารักอย่างนั้นน่ะ เป็นแบบ feel ของนางอย่างนั้นน่ะ นางช่วยขายของดิฉันก็จะให้นางช่วยขายของ ขายของไปซื้อให้ได้ ไปซื้อให้ได้ ไอ้รองเท้าติ๊กถูกอ่ะ สั่งโอนแล้วครับ สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด บาท สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด บาท ขอบพระคุณมากนะคะ อ๋อพี่คนเนี้ยที่อยู่ต่างประเทศแต่จะสั่งให้ญาติใช่ไหม แล้วก็ขอบัญชีที่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมหนูเห็นแล้วขอบคุณค่ะ หนูเห็นละหนูเห็นละ หนูเห็นละ ใช่ปะ เออ เดี๋ยวโอนค่าไปรษณีย์ก่อน เดี๋ยวมันจะทวงค่าไปรษณีย์ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้โอนให้เขา สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท กาแฟหมดแล้วเหรอครับไม่ค่ะไม่หมด ซื้อเลยเดี๋ยวปักหมุดให้เดี๋ยวกูไม่โอนแล้วค่าไปรษณีย์กูขายกาแฟก่อน ไปรษณีย์รอไปก่อนแล้วกันมึง ไปรษณีย์มึงรอไปก่อนแล้วนะ สั่งโปรปีใหม่ ไปรษณีย์มึงรอยาวๆไปเลย มึงรอไปถึงพรุ่งนี้เช้าเลย กูขายกาแฟก่อนถ้ากูขายไม่ได้มึงก็รอไปก่อน นี่นี่ พี่ พี่พี่ พี่ที่ถามเมื่อกี้อะพี่ โปรปีใหม่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โปรปีใหม่ฟังให้ดีนะลดเกือบห้าร้อยเอาแค่เก้าเก้าเก้า เป็นโปรคือคืนกำไรเอาไปสามกล่องแบบนี้เลยกาแฟสามกล่องสี่สิบห้าซองกาแฟแพรรี่กาแฟเพื่อสุขภาพโปรปีใหม่ เหลือแค่เก้าเก้าเก้าทักบ้านเขียวที่ปักหมุดเลย สั่งซื้อทักบ้านเขียวตอนนี้ที่ปักหมุดเลยเอาโปรนี้ไปฟังไม่ผิดนะเก้าเก้าเก้า ถ้าไม่กินกาแฟเอาวิตซีไปสามถุงเก้าสิบซอง สามถุงเก้าสิบซองเก้าเก้าเก้าเหมือนกันทักบ้านเขียวเลยที่ปักหมุดตอนนี้ ที่ปักหมุดตอนนี้พี่สั่งบ้านเขียวเลยสั่งก่อนเลยเร็วๆบ้านเขียวเนี่ยปักหมุดแล้วเนี่ยเร็ว เร็วๆเดี๋ยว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 ข้อความมันหาย ปักหมุดเลย ปักหมุดเลยพี่ไป ปักหมุดเลย ปักหมุดตอนนี้เลย เอาไปสามกล่องเก้าเก้าเก้า สามกล่องเอาไปเก้าเก้าเก้า ที่ปักหมุดอยู่ข้างบนตอนนี้เลยเอาไปเก้าเก้าเก้า กาแฟสามกล่องปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พันสี่เก้าสิบเจ็ด พี่ไม่ต้องเอาเอาแค่เก้าเก้าเก้าส่งฟรีเหมือนเดิม ทักบ้านเขียวเลยทักบ้านเขียวตอนนี้เลย พี่ทักบ้านเขียวตอนนี้ให้เลยปะ ทักบ้านเขียวให้หน่อยตอนนี้เลยจะเอาโปรวิซีหรือกาแฟก็ได้ ทักบ้านเขียวตอนนี้เลยแล้วบอกว่าขอโปรปีใหม่ เหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอาไปสามกล่องแบบจุใจแบบนี้เลย โปรดีมากลดเกือบห้าร้อยบาท อยากได้โปรนี้กดทักบ้านเขียวตอนนี้เลย ทักบ้านเขียวตอนนี้เลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ท่านทักบ้านเขียวเลยคุ้มมากถูกต้อง เพราะว่าปกติกล่องละสี่เก้าเก้าแต่วันนี้ให้ของขวัญปีใหม่เป็นโปรปีใหม่อยากให้ทุกคนสั่งไปไปเป็นของขวัญปีใหม่เอาแค่เก้าเก้าเก้า เอาแค่เก้าเก้าเก้าเอาแค่นี้เลยแล้วส่งฟรีด้วย ไม่คิดค่าส่งทักบ้านเขียวเลยพี่ add ไอ ดี บ้านเขียวหน่อย ทักบ้านเขียวหน่อยบ้านเขียวมี ad บ้านเขียวมี ad โคตรคุ้มเลยวิตซีได้ตั้งเก้าสิบซองนะเก้าเก้าเก้าเหมือนกัน ทักบ้านเขียวตอนนี้เลยที่หนูปัก